วันนี้เสนอเมนูไข่ทอดชะอมนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำพริกกะปิเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะคะ ไข่ชะอมนะคะ เวลาเราทอดแล้วเราก็จะมาตัดอย่างนี้นะคะ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ใส่จานเสิร์ฟนะคะ จะง่ายต่อการทานนะคะ โอเค เราหั่นไข่นะคะ ตัดไข่เป็นชิ้นๆ ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่เลย กับ baby bok choy ผัดน้ำมันหอยนะคะ โอ้ มันคือผัก คงจะเป็นกวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งไต้หวันไหม กวางตุ้งอะไรที่มันต้นอ้วนๆเล็กๆอะค่ะ ผัดน้ำมันหอย แล้วก็กระเทียมเจียวเราเจียวเองเลยนะคะ เพื่อนๆ หอมน่าทานมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่เลยน้ำพริกกะปิ แล้วเราก็มีผักสดนะคะ ผักสด เดี๋ยวเราก็จะมีมะเขือ มีถั่วฝักยาวนะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟนะคะ ใครสนใจก็ลองทำได้นะคะ นี่ค่ะ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมผัดผักมันออกมาสวยอย่างนี้นะคะทำไมมันเรียงกันสวยอย่างนี้นะคะ คือเราเอาผักไปลวกนะคะ ไปลวกในน้ำเกลือใส่เกลือนิดหน่อยก่อนนะคะ คือนาไม่มีเวลามาทำวิดีโอวิธีทำนะคะ ลวกแล้วเรามาน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็มาผ่าอย่างนี้นะคะ เราก็ผัดซอสนะคะ ผัดซอสมาราดนะคะ ผัดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวอะไรนี่แหละค่ะ แล้วก็เราก็เจียวกระเทียมไว้ต่างหากนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราค่อยมาราดหน้าตาก็จะได้น่าทานอย่างนี้นะคะ เหมือนที่ตาม restaurant นะคะ นี่พิกัดใกล้มาเลยนะคะ พิกัดใกล้มาเลยนะคะ นี่กระเทียมเจียวที่เราเจียวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่กระเทียม เราก็เจียวต่างหากนะคะ เราก็แยกน้ำมันกับกระเทียมออกอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตะแคงไว้กระเทียมจะได้กรอบนะคะ ตอนนี้ก็เทน้ำมันออกไปแล้วนะคะ พอเย็นค่ะ ขออนุญาตไปล้างผักก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักที่ยังไม่ล้างนะคะ ก็มีมะเขือด้วยนี่แหละ แล้วก็มีเม็ดสะตอ ก็จะเอาน้ำราดๆ นะคะ กินกับน้ำพริกกะปิแซ่บๆ ค่ะ
That's how we take care of our most valuable asset.
Our people.
It may sound cheesy, but we like it that way.